มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เพลงชมทิดาเผยภาพอบอุ่น ครอบครัวรับอุปการะน้องกระปุกน้องออมสินค่ะ จากกรณีที่น้องกระปุกและน้องออมสินสูญเสียคุณแม่จากโรคโควิด สิบเก้า ทางด้านครอบครัวของคุณตู่นันทิดาได้รับอุปการะเลี้ยงดู โดยทางด้านเพลงชมทิดานะคะ ได้โพสต์ภาพนาทีรับน้องๆมาที่บ้าน พร้อมระบุข้อความว่าในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา มีหลายๆท่านนะคะที่พิมพ์มาถามถึงข่าวคราว น้องกระปุกและน้องออมสิน เมื่อวานนี้ เจ็ด ตุลาคม หกสี่ น้องทั้งสองคนได้ย้ายเข้ามาที่บ้านแล้วนะคะ โดยก่อนหน้านี้น้องต้องไปอยู่ในความคุ้มครองของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อรอเวลาหาครอบครัวอุปถัมภ์ ซึ่งครอบครัวของเราเป็นหนึ่งในหลายๆครอบครัวที่ยื่นเรื่องขออุปถัมภ์น้องๆไปค่ะ ซึ่งในเดือนสิงหาคมเจ้าหน้าที่เคยได้เข้ามาสัมภาษณ์ และพูดคุยกับทั้งคุณพ่อคุณแม่และก็เพลงที่บ้านนะคะ เพื่อมาดูความพร้อมแล้วก็ความเหมาะสม และแจ้งกับทางเราว่าขออนุญาตไปดูบ้าน และครอบครัวอื่นๆด้วยเช่นกัน และเจ้าหน้าที่ก็ติดต่อกลับมา เมื่อพิจารณาทุกอย่างทุกบ้านอย่างครบถ้วนแล้ว ล่าสุดนะคะ เราเพิ่งได้รับการรับเลือกให้เป็นครอบครัวอุปถัมภ์ของน้องกระปุก น้องออมสิน ซึ่งการย้ายเข้ามานี้ต้องเกิดจากการสมัครใจของน้องๆเช่นกัน อย่างที่หลายท่านนะคะทราบจากข่าวของน้องๆทั้งสอง น้องๆทั้งสองเป็นเด็กที่มีความคิดและก็จิตใจดีนะคะ คุณแม่ของน้องๆสอนน้องมาน่ารักมากค่ะ แต่สิ่งที่เพลงกับคุณแม่ประทับใจในตัวน้องมากก็คือความละเอียดอ่อนของน้องๆ ตอนที่เราดูสมุดบันทึกจากกระเป๋า น้องนำรูปพี่ๆทุกคนที่บ้านเด็กออกมาเล่าให้เราฟัง และบอกว่าน้องชอบเขียนความรู้สึกตัวเองในแต่ละวัน น้องเก็บทุกอย่างที่สำคัญเป็นความทรงจำ ไม่ว่าจะเป็นซองต่างๆ จดหมายต่างๆ และอีกอย่างหนึ่งที่น้องเก็บไว้เป็นอย่างดีก็คือถุงพระราชทาน และของต่างๆ จากผู้ที่มีพระคุณ ซึ่งน้องบอกว่าจะเก็บเอาไว้ที่หัวนอน และนี่คือความคิดของน้องค่ะ พี่เพลงเองขอให้น้องๆเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีจิตใจที่ดี มีเมตตาแล้วก็แข็งแกร่งนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ